สวัสดีค่ะ วันนี้พาเยือนถิ่นขอนแก่นนะจ๊ะ เป็นคนอีสานจ้า ก็เลยแวะเบิงเด้อค่ะเด้อหม่องนี้มีหยังแน่ สายมูเตรูนะคะ ทุกคนทุกสิ่งนะคะ ดึงดูดเรามาปกติก็ไม่รู้หรอกว่าที่นี่คืออะไร เห็นข้างนอกสวยๆอะไรเนาะดูไม่ออกเลยนะว่าคือศาลหลักเมืองเพราะเราไม่เคยมาขอนแก่นเราไม่ใช่คนขอนแก่นเนาะเป็นทางผ่านสู่เมืองอีสานอยู่แล้วเนาะวันนั้นที่ไปคำชะโนดนะคะ พักที่ขอนแก่นเช้ามาเราตื่นมาเราเดินทางผ่านเราก็เลยแวะจอดดูนะคะ ทุกอย่างมันดึงดูดเราจริงๆ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เราสายมูเรานับถือเทพเจ้าทุกพระองค์อยู่แล้วทุกท่านท่านทั้งหลายเนาะทุกพระองค์จะปกปักรักษาเราไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองนะคะ คนที่สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาบ่อยๆนะคะ คิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆจะตามมานะคะ อย่าไปเรียกร้อง อย่าไปร้องขอ อย่ารอคอยถึงเวลามาเองนะคะทุกคน เชื่อแบบไหนได้แบบนั้นนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ค่ะ ไม่ได้ไลฟ์เลยนะคะ ช่วงนี้ก็ดูคลิปไปก่อนนะจ๊ะ